สวัสดีครับ
ค่ะพี่คริสเป็นไงบ้างคะกับการได้ร่วมเล่นซีรีส์ในเรื่องนี้
ครับ คือเป็นเป็นละครที่ดีอะครับ เป็นละครน้ำดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าคือตัวเราเองอะไม่เคยมีความรู้เรื่องโรคอัลไซเมอร์ เราไม่เคยรู้เลยว่าเวลาที่เกิดปัญหามาบรรยากาศในบ้านควรเป็นแบบไหน แล้วก็เราเข้าใจว่าคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์น่าจะทุกข์ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เขามีความสุข หรือไม่ขึ้นอยู่กับคนรอบข้าง แล้วคนที่น่าจะได้รับความทุกข์รับภาระเรื่องความทุกข์ความเศร้ามากที่สุดส่วนใหญ่คือคนรอบข้าง ซึ่งอันนี้เราเราไม่รู้ ส่วนใหญ่เราจะเข้าใจในแบบของเรากันเองอะไรเงี้ยครับ แต่พอมาเล่นเรื่องนี้เนี่ยเรื่องนี้สอนทุกอย่าง สอนตั้งแต่วิธีการดูแล วิธีการพูดคุย สอนตั้งแต่สัญญาณสัญญาณต่างๆ ว่าอาการจะกำเริบแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สอนถึง mindset ของคนรอบข้างว่าควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ มันทำให้ผมรู้สึกณตอนนี้เลยนะว่าโรคอัลไซเมอร์บางทีอ่ะมันโชคดีกว่าโรคอื่นๆอีก เพราะโรคอื่นๆเป็นแล้วหายไปเลย หายไปจากชีวิตเราเลย เราไม่มีโอกาสได้แม้แต่เจอด้วยซ้ำซึ่งโรคอัลไซเมอร์เขาจำเราไม่ได้ก็จริงอ่ะ แต่ว่าเรายังมีโอกาสได้เห็นหน้าเขา ได้ยินเสียงเขา ได้พูดคุยกับเขาอะไรเงี้ย ผมว่ามันมันอาจจะยังโชคดีกว่าอีกหลายๆโรคด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดขึ้นแล้วเราควรจะทำยังไง เราควรจะต้องหาวิธีการรับมือที่ดีที่ถูกต้องที่จะทำให้คนที่เป็นโรคเนี่ยอยู่กับเราได้นานที่สุดและมีความสุขที่สุด นี่คือสิ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้เต็มๆครับ
แล้ว character เป็นไงบ้างคะในเรื่อง
character ก็คือเป็นเด็กรักครอบครัวคนหนึ่งฮะ แต่ก็เป็นเด็กแบบซ่าๆซนๆแสบๆ ปกติพูดจาเจี๊ยวจ้าวเวลาที่เราเจอกับลูกรุ่นน้องอะไรแบบเนี้ยครับ แต่คือเป็นคนที่รักคุณพ่อคุณแม่มาก รักคุณย่ามาก รักครอบครัวมากอะไรแบบเนี้ยครับ ใช่ครับ
แล้วแบบในซีรีส์เนี้ยค่ะได้ร่วมเล่นกับนักแสดงแบบหลายท่านเลยในแบบระดับตำนานเนี้ยค่ะแบบรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือผมรู้สึกดีกับอาดาวมาก เพราะว่าผมเพิ่งไปเจอแกที่สงครามดอกไม้มา แล้วเราไม่เคยคุยกันดีๆเลยในเรื่อง ผมโดนอาดาวตบอย่างเดียว โดนด่า โดนไล่อย่างกับหมูกับหมา คือในบทนะนะฮะ เลยไม่ได้คุยกันดีๆเท่าไหร่เวลาอยู่ในซีนอะไรอย่างเงี้ยครับ พอมาเจอเรื่องนี้คืออาดาวน่ารักมาก เพราะว่าอาดาวจะเล่นเป็นผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับอาดาวในแบบที่ soft ลงมามากนัก ใช่ครับ แล้วก็จริงๆได้ได้ประสบการณ์จากอาดาวเยอะเลยครับ อยากเล่าอ่ะ เล่าได้ไหม คือมีครั้งหนึ่งถ่ายละครกับอาดาวอยู่
ได้
แล้วอาดาวอยู่ๆก็พูดเดินกันมาหน้าเซต อยู่ๆอาดาวก็พูดว่าตัวใครตัวมันเว้ยทีนี้ ไอเราก็คิดทำไมอาดาวถึงพูดคำนี้ออกมา เราก็ไปวิเคราะห์คำพูดเขา คือเราได้ความรู้จริงๆอ่ะ คือพอเวลาที่วันนั้นน่ะถ่ายกันประมาณหกคน ในเซตเนี่ยคนเยอะมาก มีกล้องแค่สามตัว คำว่าตัวใครตัวมันคือเราต้องระวังเรื่องกล้องกันเอง คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรามัวแต่เล่นน่ะ แล้วเราไม่มองว่ามันมีคนบังเราอยู่ ต่อให้เราเล่นดีแค่ไหนก็คัดแล้วเอาใหม่ คือเขาเอาไปใช้ไม่ได้ เพราะมันเกิดการบังกันในเรื่อง blocking อะไรเงี้ยครับ ผมเลยรู้สึก อ้าว ที่ผ่านมาเวลาผมเล่นละครผมไม่เคยดูกล้องเลยนะ ผมจะดูว่า acting เรามันได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้อย่างเดียวผมได้ mindset เพิ่มเลยว่าโอเคก่อนเล่นละครต้องดูมุมกล้องก่อนหรืออะไรแบบนี้ครับคือผมได้จากอาดาวกับแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กเดือนเต็มเนี่ยแม่สุดที่รักของผมอีกคนนึงใช่คือเขาสอนผมหลายอย่างมากเล่นเล่นกันอยู่ดึงหลังผมอะดึงผมถอยออกไปเลยแบบนี้ครับคือมันบังเขาแล้วสุดท้ายอะต่อให้เราเล่นดียังไงก็คัดและเอาใหม่ผมเลยเข้าใจว่าโอเค การถ่ายละครมันยังมีอีกหลายอย่างหลายองค์ประกอบให้เราควบคุมแล้วก็คอยดูมันอีกเยอะก็เลยได้ประสบการณ์ครับชอบมากชอบแสดงกับนักแสดงรุ่นใหญ่มากเพราะเรามักจะได้อะไรกลับบ้านเสมอเลยครับใช่ครับไม่ของกินก็ความรู้ครับ <laughs> ครับครับผม ครับ
แล้วนอกเหนือจากแบบเป็นนักแสดงเนี้ยค่ะแล้วแบบงานพิธีกรเนี้ยค่ะแบบเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือเป็นความโชคดีของผมอีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอบคุณช่องวันสามสิบเอ็ดมากๆเลยนะครับที่แบบว่าให้โอกาสผมอะไรเงี้ยครับขอบคุณคุณบอยถกลเกียรติมากๆพี่บอยนะครับผมขอบคุณมากจริงๆครับเพราะว่า คือการที่ผมได้เจอกับพี่แฟรงค์พี่เกลือเนี่ย ผมโตขึ้นเยอะทั้งในเรื่องความคิดวิธีการทำงานแล้วก็การเป็นพิธีกรเพราะว่า เรามี mindset แบบนึงแหละก่อนที่เราจะมาทำพิธีกรแล้วเราก็เตรียมมาขนมาว่าเราจะทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับพอมาเจอพวกเขาปุ๊บมันเปลี่ยนมันคืออีกแง่มุมหนึ่งซึ่งมันทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นเข้าใจการเป็นพิธีกรมากขึ้นถึงแม้ตอนนี้เราอาจจะยังอันนี้พูดตรงๆเลยว่ายังไม่สามารถเป็นพิธีกรเดี่ยวได้แน่นอนยังไม่สามารถโฮอะไรเองคนเดียวได้แต่เป็นเพราะว่าแบบมีพี่ๆที่ดีอะครับมีทีมงานที่ดีต้องขอขอบคุณพี่น้องโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับที่แบบว่าคอยเขาเรียกประคบประหงมเราอะคอยบอกเราสอนเราแบบเฮ้ยอันนี้ไม่ work เฮ้ยอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าโอเคผมได้โอกาสที่ดีมากๆแล้วก็ได้เจอผู้ใหญ่รอบข้างที่ดีมากๆครับ
แล้วระหว่างแบบบทบาทนักแสดงกับบทบาทพิธีกรเนี่ยทางพี่คิดแบบชอบบทบาทไหนแบบ
คือด้วยความที่เราอะชอบเล่นดนตรีนะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าพื้นเพเรามาเลยเราเป็นนักดนตรีเราอยากเป็นนักดนตรีมากๆซึ่งนักดนตรีเนี่ยส่วนใหญ่มันทุกอย่างมันจะเป็นการแสดงสดอะ ทุกอย่างมันจะสดมันจะเป็นแบบ feeling ออกมาจาก feeling จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการเป็นพิธีกรมันมีบางอย่างที่คล้ายกันคือทุกๆอย่างมันใช้อารมณ์มัน on stage แล้วมันสดถึงแม้ว่าจะอาจจะมีถ่ายสดบ้างไม่ได้ถ่ายสดบ้างแต่มันคือไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าโอเค ผมชอบมากนะเพราะว่าเราก็ชอบการเล่นละครหรือหรือว่าการเล่นดนตรีบนเวทีอะไรแบบนั้นนะครับส่วนละครผมว่ามัน มันคือตัวเราอ่ะมันเป็นภาพจำของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงก็คงอินกับมันอยู่แล้วใช่ครับแต่แต่นี่ก็คือชอบพิธีกรไปด้วยเลยครับผม ใช่ครับ
แล้วในปีเนี้ยค่ะพี่คิดได้แบบเข้าชิงในรางวัลของใน zoomdara Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ดด้วยใน
ครับชื่อรางวัลว่า
ผู้ดำเนินรายการแห่งปี
ผู้ดำเนินรายการแห่งปีครับผม่
ใช
ก็จริงๆผมขอขอบขอขอบคุณ zoomdara มากๆนะครับที่เล็งเห็นเราแล้วกันนะครับแล้วก็เอาเราไป candidate candidate อะไรสักอย่างนั่นแหละครับเอาเราเข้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 าร่วมชิงด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ ผมไม่ว่าผมจะได้รับรางวัลนี้หรือไม่แต่แต่ก็ก็ก็ยินดีมากๆถ้าเกิดมีโอกาสนะครับแต่ผมจะตั้งใจทำหน้าที่นี้ต่อไปจะพยายามฝึกให้เต็มที่นะครับเพราะว่าหนึ่งคือเราได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่มาแล้วด้วยนะครับแล้วก็เราไม่อยากเป็นตัวถ่วงให้กับพี่ๆของเรานะครับก็จะพยายามทำทุกๆอย่างให้เต็มที่ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับให้แบบร่วมโหวตหน่อยค่ะสี่สิบเก้า
ครับผม ซี สี่สิบเก้า โอเคครับทุกๆคน ซี สี่สิบเก้า นะครับผมผู้ดำเนินรายการแห่งปี
ใช่
ครับผมไงผมฝากแฟนๆยูยูทุกๆคนหรือว่าใครก็ตามนะครับผมก็โหวตกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานในในในด้านนี้ให้เต็มที่แน่นอนครับผม
ค่ะฝากผลงานเลย
ฝากผลงานนะครับเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับผม อ่าเวลาเอ้ยไม่ใช่ความรักและความสาม สอง หนึ่งฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับผมความรักและความทรงจำนะครับ Love and Memories นะครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์โดยเฉพาะเลยผมเชื่อว่ามันไม่ได้ไกลตัวขนาดนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเป็นละครน้ำดีมากๆนะครับดูอะไรดูเรื่องนี้จะได้รับอะไรกลับบ้านอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีละครอีกเรื่องนึงครับสงครามดอกไม้ครับผม on air ปีหน้ายังไงฝากติดตามด้วยทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับแล้วก็มีรายการครับของช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับสอง สองรายการเลยนะครับก็ Golden Song เวทีเพลงเพราะนะครับแล้วก็ The Star Idol ครับฝากด้วยนะครับขอโปรเจกต์เพลงอีกนิดนึงได้ไหมครับผมโปรเจกต์เพลงนะครับ Boy Don't Cry นะครับผมก็จะมีผู้ชายทั้งเก้าคนนะครับมาบอกเล่ามุม sensitive ของตัวเองทั้งเก้ามุมผ่านเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอนะครับยังไงขอฝากด้วยครับขอบคุณครับ